วัวนนี้ผมจะมาเล่นซีไฟ,ฟ้นะครับเป็นอะไรของเขานะอย่างงี้นี่เองอะไม่แน่ว่าบางทีนะฉันอาจจะไม่ได้แต่งงานเหมือนคนโอเคถ้าใครอยากเล่นด้วยก็เอติดตามผมไว้นะครับเป็นเพราะถ้าไลฟ์ไม่ใช่ดีถ้าเพื่อนของผมมามันครบหนึ่งพันใช่ไหม แล้วผมจะไลฟส์สดได้แล้วพอผมไลฟ์สดทุกคนก็จะเข้าไลห้คงได้ฝากติดตามด้วยนะครับเฮ้ยขอ,ข,อข,อขอโทษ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 สำหรับคนดูด้วยนะครับเป็นเพราคลิปนี้น่าจะไม่ลงติกตอกแล้วแหละน่าจะไปลงใน YouTube ่อนไปฟาร์มขอเต้นไหนแล้วกันมีใครจะลอ,อยไหมเนี่ยโอ้ลูซองเลยฮะแม่เอพสองพกปุ๊บ อุ้ยสองแล้วสามแล้วด้วยเฮ้ยตรงนี้ฟาร์มดีจังนั่นมันขอปืนเหรอดี่ครับที่ครับแต่ถ้าเข้ามาดูผมผมจะเต้นท่าเนี้ยแดงแดงอะ่ะ ป่าผมจะตายมาได้นี่ยากลําบากมากเป็นเพราะมันลบอ่ะมันลบคือมันลบตลอดเลยอ่ะมันบวกแค่บวกแค่ยี่สิบกว่าทุกปลาเลยกว่าจะขึ้นแดงได้โคตรทรมานสุดทรมานแดงหนึ่งดาวโคตรทรมาน เอ <abei> ้ยเล่นโทรศัพท์ตอนเป็นวัดด้วยไงไอ้ปืนนี่ก็น่าจะ อาดีก,กว่าหาปืนเหมาะเหมาะเจมๆอุย้ยปืนปืนระเบิดประสมลูกซองเหรอไม่เอาลูกซองเทียสอ,องยาวเทียสามแล้วเออไอปืนเนี่ยผมอยู่อันดับที่ สิบสองของจังหวัดพังงาน,นะครับเฮ้ยอ k เฮ้ยมีคนมีคนเพื่อนมามาดูใหม่ดี เดี๋ยวทุกคนดูนะครับเดี๋ยวจะมีผุขึ้นมาจากเท้านี่ไงตอนนั้นผมทำให้คนล้มอย่างนี้แล้วผมก็เต้นท่าแรงแดงใส่อะเลืาสองความหวังเล้วสินะแอดอปเปล่านั่นแอดอป หรือว่านั้นน่ะเธอคงต้องลาเธอตอนนี้ลาเธอได้สักทีลาก่อนพี่ฉันยังจำได้อยู่เลยที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้เธอลืมฉันได้สักทีลืมก่อนให้ไโชคดี เฮ้ยเข็มชู้ว่าเหี่ยงตึง โอ้ยอยู่หลังต้นไม้สองว่าแล้วว่าแลา้วกากโดดโดดคยลบลบใช,เชเ้เข็มใช้เข็มเข็มชุบเข็มชุบตั้งตั้งเลยตั้งเลย ีใครจะมาเข้ามาอีกไหมเนี่ยเอาไม่ทันได้ดูโอเคฝากรับหวังไว้ที่เพื่อนก่อนเฮ้ยคนนี้มีเหรียญเยอะชุบเลยดีชุบเลยดิไอเ,เนี่ยเขาได้มีเหรียญเอ้ยเขามีเหรียญตั้งสิบเจ็ดเหรียญเลยนี่ ลุบเปบอะไรหรือไม่เฮ้ยเชตชุบด้วยบาดสูงสูงสุดอ้ยสูงสุดด้วยกลับมาแล้วก็กลับมาเอาคังแห่งเสงผมจำได้ไงตรงนี้คังแห่งเสียงอ้ยไม่ได้จำหรอกอยู่ในแผนแผนที่เอาเฮ้ยเฮของยังดีของยังดี เฮ้ยของอย่างดีว่ะมุกยังก็อีหลายัางตึงเฮ้ยต้องการกระสุนก้อซ่าเฮ้ยทิกในการเอาชนะคนอื่นด้วยนะครับคืออย่างแรกเวลาเรายิงเขาเราต้องกระโดดยิงเหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำอ่ะผมกระโดด ยิงกระโดดแล้วยิงอ่ะมันก็คือแบบคนอื่นที่เขาแบบยิงๆิงเพื่อ,อเขาก็จะยิงไม่ไม่โดนเพราะเรากระโดดอยู่ก็แบบเล่นแบบซิกแซกอะครับ เฮ้ยไม่มีสโคปว่ะฉันต้องการสครโคปเดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่เหรียญเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณซาลับสโคปสีนั่นนั่นนั่นนี่ไงนี่ไงนี่ไงสซโคปสโคปฉันต้องการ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 นี่ไงฉันต้องการโซโคปอยู่พอดีเลยเฮ้ยนั่นอะไรอะเหนะคนละคนหรือนั่นเออว่าใช่ด้วย ต้องค่าปิดปากเดี๋ยวลวสาสเต็ปกระโดดยิงที่อายุโอเคสอนไว้คุณนอายุโเคที่สอนฉันไว้ ขอบคุณนายมากอายุโอเคที่สอนสเตปนี้ไว้ให้เลาโอเคแตกแม่งมันอยู่ไหนวะผมรู้มันอยู่ข้างหลังอะ่ะมันยิงเพื่อนผมตุยเมื่อกี้ผมรู้เลยมันอยู่ข้างหลังอะ่ะแล้วมันยิงเพื่อนผมตุยตุยเยสบาลเฮตเป้ ต้องขอบคุณอายุโอเคอันนี้จริงอายโอเคไม่ได้สอนหรอกคิดขึ้นเองแต่พูดไปแบบนั้นแหละมันมาชินปากแล้วเฮ้ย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 สกินสกินเพิ่งเห็นเฮ้ยเล่นหนังตึงนี่หงตึงหนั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 งตึง

เดี๋ยวดูใหม่อะไรต้านอะไรสักอย่างเฮ้ยยิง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 ยิยิงยิงพทำไมเขาทำไมผมเห็นหลายคนแล้วทำไมเขาไม่ใช่สะโขบกันอ่ะผมงงอยู่ผมเห็นหลายคนแล้วด้วยคือแบบเวลาเขายิงปืนระยะไกลอะเขาไม่มาใช้ใช้สะโขบเว้ยเขาใช้แต่เออการยิงบกเตียสวย โคโน่แต่งตึงโคโน่อืออเข็มชูบจิรอดผมมาได้เพราะเข็มชูปเอาหรือจะโดนคุณจะบอลเปลิบไม่เคยเปลอมเดี๋ยวโดนเปลืบอ,อุ้ยคูณสี่เุ้ยกดด้วยหุ้ยอันดับที่สิบติดท็อปพัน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 ,พน พัญญาพัญญาเลือดเต็มเลือดเต็มเฮ้ยเขาน่าจะชุบได้กดกนช่วยหน่อยเขาน่าเขาน่าจะชุบได้เพราะน่าจะมีเหรียญปุ๊บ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 โอ้โดนโดนโ,โ,โดนย่างกับมม่มลโลอีก